ขายของใน TikTok อย่างไรแบบไม่ต้องเสียตังค์วันนี้ลูกก๊อฟจะมาแนะนำเทคนิคการขายสินค้าบน TikTok แบบจับเสือมือเปล่าค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลย
เริ่มต้นที่การกดที่ 3 ขีดแล้วเลือกเครื่องมือผู้สร้างค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาตรง TikTok Shop Creator ค่ะ แล้วก็ไปที่ตลาดสินค้าค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเลือกสินค้ากันค่ะ แต่เราจะไม่เน้นเสียตังค์เนาะ เราเน้นมาหาตังค์กัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้หมวดสินค้าที่เราสนใจแล้ว เราก็เลือกที่ตัวอย่างฟรีค่ะ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอของที่เราถูกใจ ซึ่งลูกกอล์ฟชอบเครื่องคิดเลขอันนี้มาก มันน่ารักมากเวอร์เลย แล้วก็เลือกสีที่เราชอบนะคะ ซึ่งอุ๊ย อันเนี้ยสะดุดตามากเลยอ่ะ สีเหลืองน่ารัก แล้วเราก็กดปุ่มรับเลยค่ะ เพื่อให้ร้านค้าส่งสินค้ามาให้เราใช้ฟรีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มเพิ่มไว้ด้วยนะ
นี่ในที่สุดสินค้าก็มาถึงแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์ขายสินค้ากันนะคะ ถ้าเราขายได้เราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย
เพื่อนๆ คะลูกกอล์ฟเจอของเล่นใหม่แล้วค่ะ เป็นเจ้าเครื่องคิดเลขมินิมอล แต่ลูกกอล์ฟจะเรียกน้องว่าน้องลูกเจี๊ยบนะคะ ก็ดูสีของน้องสิคะน่ารักไม่ไหว แถมปุ่มของเจ้าน้องยังกดมันมือมากๆ และเสียงกดก็ละมุนสุด เวลาเครียดๆเนี่ยกดเล่นฟังเล่นเพลินๆได้เลย น้องดีต่อใจแบบนี้ช่วยให้การคำนวณเป็นเรื่องสนุกไปเลยนะคะ และเจ้าน้องก็ยังมีเพื่อนๆที่น่ารักสีอื่นด้วยนะ กดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลย